วันนี้เรามาชมเหรียญของพระอาจารย์นกวัดเขาบังเหยนะครับเนาะ เป็นพระสายปฏิบัตินะครับนะชุดนี้เรียกว่าเหรียญชุด โหดเหี้ยมและก็หด แต่บังเอิญนะครับนะ ผมมีไม่ครบชุดนะครับนะผมได้เฉพาะเหี้ยมกับหดมานะครับ ส่วนโหดหายังไม่ได้ครับดังนั้นก็คือ มี2เหรียญก็เอามาฝากทั้ง2เหรียญนั่นเนาะมาแบ่งปันความรู้กัน เหรียญนี้เป็นเหรียญยอดนิยมของพระอาจารย์นกวัดเขาบังเหยนะครับนะลูกศิษย์ลูกหาแสวงหากันเยอะนะครับนะมีเท่าไรก็ไม่พอนะครับ และเหรียญลักษณะเหรียญเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละเรียกอะไรเนาะ เป็นน้ำเต้าเนี่ยหรือเป็นอะไรเนาะเนี่ย ดังนั้นวิธีการดูก็คือดูความคมชัดที่เป็นหลักนะครับนะดูความคมชัดเป็นหลักเพราะว่าเหรียญยังไม่มีเก้นะครับนะ เหรียญยังไม่มีเก้ท่านจะดูความคมชัดเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับนะไม่ใช่ไข่ป่าไหม เป็นเม็ดเป็นเม็ดอย่างนี้นะ ไม่มีเม็ดไหนที่จะมาซ่อนกันไม่มีนะครับนะ ตัวหนังสือห้ามขายเห็นไหม แจกฟรีห้ามขาย เหรียญนี้ก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งนะครับนะ พวกมังกรเนี่ยมังกรก็คมชัดอย่างนี้นะครับนะถ้ามีเก้มานี่ก็ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะมาในลักษณะแบบไหน แต่ถ้าเมื่อเราสัมผัสดูบ่อยๆนี่นะครับนะของเก้มาเราก็ไม่กลัวนะครับนะอะไรที่ตะกิดอกตะกิดใจเนี่ยไอ้ตัวนั้นแหละเก้แน่นอนครับ ดังนั้นก็ อันนี้ข้างหลังก็ผิวนี่มันไม่ใช่เปื้อนนะครับนะผิวนี่เกิดจากเนื้อโลหะนะครับนะ เกิดจากเนื้อโลหะ สวยงามครับสวยงามนะเนี่ยข้างหลังวัดเขาบังเหย อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ10 กพ 2537เนาะ นี่ยันอ่านไม่ออกเหมือนกันว่าเขาอ่านว่าไง แต่ เหรียญนี้เป็นเหรียญประสบการณ์นะเหรียญโหดเหี้ยมหด ของพระอาจารย์นกชุดแรกนี่เป็นเหรียญประสบการณ์เป็นเหรียญยอดนิยมมีเท่าไรก็ไม่พอนะครับนะ มีเท่าไรก็ไม่พอดังนั้นก็คือว่าให้ทุกท่านได้รับชมกันเลยว่า เมื่อเป็นเช่นนี้เหรียญนี้ผมว่าไม่นานนะครับนะคงจะมีเก้ออกมาแน่นอน เหรียญของท่านมีแต่แจกฟรีห้ามขายแจกฟรีห้ามขายทั้งนั้นนะครับนะไม่มีเหรียญไหนมี ไม่ห้ามนะห้ามทุกเหรียญนะแต่ลูกศิษย์ลูกหาก็เอามาแบ่งปันความรู้กันเอามาแบ่งปัน ในราคาเช่าหาบูชากันเนาะตามความชอบไป เราก็ถือว่าคุณพระคุณเจ้าช่วยได้สำนี่แหละเราก็ทำยังไงเนาะ บางท่านเนี่ยเขาก็จะไม่เปิดในราคา แต่เขาจะเปิดแบบเปิดถุงแถมพระอย่างเงี้ยเปิดไม้จิ้มฟันแถมเหรียญอย่างเงี้ยนี่ก็แล้วแต่เขา เป็นเคล็ดเนาะเป็นเคล็ดที่จะมาแก้คำว่า แจกฟรีห้ามขายไงครับนะ เหรียญฮดในปี38ตัวนี้นะปี38ตัวหนังสือต้องคมชัดอย่างนี้นะครับนะ ตัวหนังสือต้องคมชัดอย่างนี้ ดังนั้นมี36เหรียญโหด รูปลักษณะเหมือนกันนี่แหละครับคล้ายๆกันนี่แหละ โหดแล้วก็มาเหี้ยมตัวนี้แล้วก็มาหดตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะ ส่วนที่เหี้ยมกับหดเนี่ยก็มีบอกเดียว แต่โหดมันมี2บอก มีบอกนิยมกับบอกรองนะ แต่บังเอิญผมไม่มีเหรียญโหด ก็เลยไม่รู้จะแนะนำยังไงเนาะสักวันใดวันหนึ่งที่ผมหาได้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแบ่งปันความรู้กันว่าเหรียญโหดเนี่ยเขาจะแยกบอกอย่างไรราคาแตกต่างกันอย่างไรเนาะ ส่วนที่2เหรียญนี้เรียกว่า เหี้ยมกับหดนี้ อยู่ในชุดโหดเหี้ยมหดชุดแรกคือเหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์นก ทิตธรรมโมวัดเขาบังเหยนั่นเองนะ ดังนั้นก็คือว่าวิธีดูง่ายๆเลยก็คือเราดูความคมชัดนะเพราะ ดูความคมชัดของเหรียญ แล้วก็ ความตึงของเหรียญเนี่ยดูธรรมชาติของเหรียญให้ได้นะครับนะ ส่วนตัวตัดเหมือนที่ผมเคยอัดคลิปลงมาก่อนแล้วว่าตัวตัดของพระอาจารย์นกเนี่ยตัดนิดเดียวนะครับนะ กดนิดเดียวแล้วจึ๊กแล้วก็ผ่านฉีกไปเลยนะ ไม่ถึงครึ่งหนึ่งโดยซ้ำไปเห็นไหม ตัวเนี้ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับนะเนี่ยเห็นไหมตัดนิดเดียวเราก็ฉีกเลยนะ ดูเหรียญเหี้ยมดู เหมือนกันเห็นไหมตัวตัดเนี่ยเหมือนกันเดะเลยครับ สุดยอดมากนะครับนะสุดยอดมากเหรียญนี้สรุปแล้วจุดตายของเหรียญมันอยู่ที่ขอบตัดนี่แหละครับนะถ้าเรา สังเกตดูขอบตัดได้จำขอบตัดได้ก็ถือว่าจบทุกอย่างคือจบทำไม่ได้ก็คือขอบตัดนะ แต่ผมโดนไอ้ขอบตัดเนี่ยโดนมาเยอะคือกันก็คือว่าเขาแกะบล็อกใหม่ แกะบล็อกใหม่ปั๊มใหม่ของแท้แต่แท้ย้อนยุคเนี่ยผมโดนตลอดครับนะ โดนตรงนี้โดนตลอดเนาะ อ้าวดังนั้นก็คือว่าในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ ทุกท่านอยู่ประมาณนี้นะครับนะดังนั้นเราต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ